มื้อนี้มาเฮ็ดซุบหน่อไม้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นี่ เครื่องปรุงก็มีนี่ครับ เป็นหน่อไม้เผาครับ แล้วมีลูกโดดครับ นี่เป็นบักขิดสด แล้วก็มีเบอร์ผักครับ ผักหอม กระเทียม แล้วก็มีนี่ครับ อันนี้เป็นข้าวคั่วป่น หรือว่าข้าวไหม้ภาษาผู้ไทยครับ แล้วก็นี่พริกป่น นี่ แล้วก็นี่ครับ ผงนัว เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย เสิร์ฟน้อยแซ่บน้อยครับ แล้วก็นี่ครับ มะนาว นี่ครับ มะนาว บีบไปเลยครับ นี่ บีบไปเลย มักส้มก็เสิร์ฟหลาย มักส้มก็เสิร์ฟน้อยครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำปลาร้าต้มเรียบร้อยครับ หรือปลาร้าหลนครับ ใส่ไปเลย นี่ครับ นี่ มักนัวก็เสิร์ฟหลายๆ มีมักนัวก็เสิร์ฟจักหน้อยครับพี่น้อง แล้วก็ตำมันนี่ครับ นี่ ตำ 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 อันนี้เป็นหน่อไม้เผา แล้วก็มาซอยเป็นชิ้นครับ แล้วก็ไปต้ม เสิร์ฟน้ำยานางครับ นี่ คือผักกะเป็นผักสะแงะโซนครับ ผักหอม ชี แล้วก็ใบขิงอ่อน แล้วก็มะเขือผม มะเขือคืนครับผม นี่ ตำคลุกเคล้าไปนำเด้อครับ นี่ละ ตำเพิ่มเฮาเนื้อเฮาหนังครับ ตำไปเรื่อยๆ ตำก็ใส่โบ่งก็ได้ครับ นี่โบ่งคนเลยครับ นี่ บ่วงจองครับ ภาษาผู้ไทยเรียกว่าบ่วงจอง ทัพพี ช้อนพวกนี้ครับ นี่ เคาะเสียงลงครับ นี่อาจารย์ นี่ คนไปเลยครับ เฮาเนื้อเฮาหนัง ตำครับ นี่ แค่นี้มันคัก ตำเพิ่นละคัก บางคนเขาก็ซื้องาโคครับ งาโค บางคนก็เผามะเขือเสิร์ฟนำครับ บางคนก็ได้เห็ด เนื้อเห็ดเสิร์ฟนำไปนำครับ เห็ดฮอน เห็ดขาว แล้วแต่มักครับผม สูตรเพื่อสูตรมันครับ ไปเลย แล้วก็ซิมเบิ่งครับ นี่ แจ๋วครับพี่น้อง แจ๋ว เฮ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วได้นี่ แล้วได้ ซุบหน่อไม้ครับผม มา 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 พี่น้องมา นะ เสียถ้วยไต้บัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อึ๊บ <coughs> อึ๊บ นี่ ได้การพี่น้อง นี่ สีสันสดใสน่ารับประทานครับ มาเด้อ มาเด้อ